สวัสดีจ้าพี่น้องทักทายจากออสเตรเลียค่ะมื้อนี้เจสิพาเฮ็ดอาหารไทยเอาใจผัวฝรั่งค่ะ อาหารไทยเอาใจผัวค่ะ ทักทายจากมุมหน้าบ้านค่ะ วันนี้อากาศดีๆผู้ชายก็เลยเอาหมูออกมาตากให้จ้าเจ้ยไปย่างออกกำลังกายกลับมาเพิ่นเอาหมูออกมาตากแดดให้แล้วค่ะ เจ้ยหมักไว้นะคะ จะทำหมูแดดเดียวกันค่ะ ไปได้บักส้มโอมันหน่วยหนึงค่ะ ไปได้บักส้มโอมันหน่วยหนึงแล้วก็ตามด้วยกะเพราค่ะ มีทั้งกะเพราแดงมีทั้งกะเพราขาวค่ะสิเอาไปใส่ผัดกะเพราไก่แซ่บๆแซ่บๆสู่ผัวกินค่ะจักแซ่บบ่แซ่บแล้วจ้าแซ่บไว้ก่อนค่ะ ได้กะเพราแล้วแล้วก็อันนี้ก็เป็นอันมุมดอกไม้แล้วก็มุมผักนิดๆหน่อยๆตามประสานั่นนะจ้าซื้อมาปลูกบ่ทันได้หลายค่ะ อันนี้เป็นชันโรงค่ะชันโรงหรือว่าขีดสูตรนั่นเองค่ะ ได้ผักแล้วแล้วก็สิเข้าครัวกันเลยค่ะ มุมผักกะแยงมุมนี่ก็บ่ทันได้งามปานใดค่ะ มุมนี้เป็นดอกอาซาเลียนะคะ ดอกอาซาเลียค่ะ วันนี้ใช้เนื้ออกไก่หมักด้วยซอสหอยนางรมค่ะ ซอสฝาเขียวค่ะรสดีผงชูรสและก็น้ำตาลนิดนึงค่ะ คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันดี แล้วก็หมักแช่ตู้เย็นไว้นะคะ ในส่วนของไข่ดาวเจ้ยได้ไข่เป็ดมาแม่นบ่ค่ะ ว่าสิเฮ็ดไข่พะโล้แต่ว่าค้านอยู่ค่ะ ก็เลยเอามาเฮ็ดไข่ดาวไปก่อน <laughs> ไข่ดาวเป็ดค่ะแซ่บๆตัวละเข้ากันกับผัดกะเพราค่ะ อันดับต่อมาเฮาก็สิเจียวพริกกับอันกระเทียมค่ะ ให้มีกลิ่นหอมหอมจนจำอะชิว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 ค่ะคันบ่จามนี่บ่ทันได้ผ่านนะคะต้องจามก่อนค่ะ ก็ตามด้วยไก่ที่เฮาหมักไว้จ้าพี่น้องแล้วก็ผัดไก่ให้มันสุกดีค่ะ ผัดผัดผัดคนคนคนต่อไปแต่ว่ามื้อนี้เจ้ว่าเจ้ผัดหลายโพด มันก็เลยเป็นน้ำเจงเลงนิดนึงค่ะก็สิมาเติมหอมใหญ่แล้วก็ถั่วฝักยาวโอ้ยผู้ลังคนก็สิขัดใจแบบว่า ผัดกะเพราไม่ชอบใส่อะไรที่สุดเจใส่ไปเลยค่ะทั้งหอมใหญ่ทั้งอันถั่วฝักยาวค่ะ สิมาใส่น้ำปลาท้ายสุดแล้วก็ใส่กะเพราตบท้ายค่ะ ผัดผัดผัดไฟแรงนะคะ แล้วก็พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ เป็นจังใดขัดใจห้างบอขัดใจกับอดเอาเด้อค่ะ แฟนเจยเพิ่นมักใส่หอมใหญ่แล้วก็ใส่บักทั่วไปน้ำค่ะ แล้วก็ใส่กะเพราหลายๆค่ะ แล้วก็มากินกับไข่ดาวไข่ดาวเนี่ยก็ต้องเป็นไข่ดาวเป็ดเด้อจ้าพี่น้องไข่ดาวเป็ดนี่ก็สิบ่ได้มักไข่แดงให้มันสุกหลายเด้อจ้าเออเจ้ยก็เฮ็ดได้ซ้ำนี่ล่ะอ้ายเฮ็ดได้ซ้ำนี่ล่ะเพราะว่าตอนอยู่เมืองไทยนั่นส่วนมากสิซื้อกินค่ะบ่ค่อยเฮ็ดผัดกะเพรากินเองซื้อนำร้านตามสั่งนี่สิแซ่บกว่าเนาะแซ่บกว่าเฮากินเองอันนี้บ่แน่ใจนะแต่ว่าส่วนตัวเจ้ยแบบว่าเจ้ยมักซื้อตามร้านตามสั่งหลายกว่าอ้ายก็บอกว่ายกโป้แถมก้อยอ้ายก็แซ่บเสยค่ะเฮ็ดหยังสู่กินก็มีแต่ว่าแซ่บแซ่บเออเพิ่นก็แซ่บไปเบิดเพิ่นเป็นคนกินง่ายกินอะไรก็แซ่บค่ะ และที่สำคัญคือกินเผ็ดได้ด้วยเพิ่นกินเผ็ดได้ค่ะ นี่แหละจ้าพี่น้องเจ้ก็กินเป็นหมู่เพิ่นไปค่ะมื้อนี้ก็สิเป็นพากินอาหารไทยกินข้าวเจ้าโอ้ยมีการรักไข่ผัวมาจ้ารักไข่ผัว รักเขารักเขาหรือรักเขาสงสัยสิเป็นรักเขาเหรอล่ะจ้าพี่น้องโอ้อีหยังจังไดเนาะนี่เจ้ยเนาะบัดนี้กินไปคุยไปตามภาษาสองผัวเมียนั่นแหละจ้าพี่น้องแซ่บบ่แซ่บก็อดเอาเด้ออ้ายมื้อแซ่บแน่บ่แซ่บแน่นั่นแหละจ้าอ้ายเอ้ย